สวัสดีค่ะครัวคุณรุ่งนะคะ วันนี้ได้เปลี่ยนเตาใหม่นะคะ เป็นยี่ห้อ Electorlux ไม่ได้ค่าโฆษณาใดๆทั้งสิ้นนะคะพอดีเราเตาของเราที่ซื้อมา ห้าร้อย บาทนะคะ ใช้ไม่ถึง ปีนะคะ เปรียบเทียบนะคะ ตรงแท่นวางเวลาต้มน้ำหรือวางกระทะนะคะ ถ้าของถูกนะคะ เหล็กจะบางๆมากนะคะ ก็จะไม่หนาแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นเส้นเดียวมาต่อต่อต่อนะคะ สี่ขานะคะ แต่ถ้าเป็นของแพงมียี่ห้อนะคะ พันกว่าบาทก็จะเหล็กจะหนานะคะ แล้วเขาก็จะเชื่อมติดกับ ตัวขาจะเชื่อมติดกับแผ่นจานรองตัวนี้นะคะ แล้วก็เป็น ทองเหลืองนะคะ หัวเตาอะนะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ ไฟก็จะแรงของถูกนะคะ ต้มน้ำไม่ถึงห้านาทีนะคะ ก็เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็เวลาตั้งอะไรของก็จะไม่ยวบยาบนะคะ ถ้าเป็นของถูกนะคะ วางแค่หม้อน้ำอย่างเดียวก็ยวบยาบแล้วนะคะ นี่ค่ะ และการต่อนะคะ ก็ต่อทางนี้นะคะ หัวแรกเลยนะคะ ใช้สายยางต่อนะคะ นี่ค่ะ เราก็ได้เปลี่ยนสายยางใหม่นะคะ เพื่อทำเตานะคะ นี่ค่ะ เปลี่ยนยางเปลี่ยนกิ๊บนะคะ วิธีเปิดไฟนะคะ ก็นี่นะคะ กดอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ไฟแรงมากเลยนะคะ อยู่ตรงกลางนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ นะคะ ไฟแรงนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดดิ่งติดดาวและ Subscribe ให้นะคะ เผื่อเรามีคลิปใหม่ๆท่านจะได้มองเห็นเป็นคนแรกนะคะ ซื้อทางออนไลน์กับพันกว่าบาทนะคะ รุ่นนี้นะคะ ลองมา เปรียบเทียบให้ดูนะคะ ระหว่างของถูกกับของแพงนะคะ ลองหาซื้อกันดูนะคะ ของถูกก็จะ ใช้ไม่คุ้มค่านะคะ ของแพงก็ทุกอย่างก็จะเหล็กหนาคงทนกว่านะคะ สวัสดีค่ะ